มาตรา หกสิบสอง วางหลักว่า ในกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดตามมาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ยี่สิบเก้า และมาตรา สามสิบ ให้นายจ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้แก่ลูกจ้างในอัตราดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง สำหรับลูกจ้างที่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด ให้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า หนึ่งเท่า ของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันหยุดในวันทำงาน อนุสอง สำหรับลูกจ้างซึ่งไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด ให้จ่ายเพิ่มไม่น้อยกว่า สองเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงที่ได้ทำ หรือไม่น้อยกว่า สองเท่า ของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยตามจำนวนผลงานที่ทำได้สำหรับลูกจ้างซึ่งได้รับค่าจ้างตามผลงานโดยคำนวณเป็นหน่วย